สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แอดมินบุญธรรมนำโชคนะครับจะพาท่านผู้ชมไปตามตัวเลขโชคลาภกับสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายเนาะครับเนาะ ว่าเซียนสมชายเพิ่นจะให้แนวทางเลขตัวใดในงวดวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เลขฟันธงของเซียนสมชายจะเป็นเลขตัวใดก็อยากให้ท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะเพราะว่างวดที่แล้วนะครับเซียนสมชายเป็นให้แนวทางบนมาครับแต่เพิ่นจับคู่เพิ่นจับคู่ได้เลขเก้าหนึ่งนะครับหวยมันออกหนึ่งเก้านะครับเลขมันออกหนึ่งเก้าเนาะครับเนาะก็ถือว่าเลขเข่าสองตัวเนาะครับเนาะผู้ใดซื้อกะคงจะโชคดีนะครับสำหรับตัวเลขเก้าหนึ่งหนึ่งเก้านะครับสำหรับแนวทางงวดนี้เซียนสมชายจะให้ตัวใดกะ ไปติดตามรับชมรับฟังนำกันเด้อครับเด้อครับท่านผู้ชมก่อนจะไปติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรมนำโชคกันไปด้วยครับเด้อโดยการกดไลค์กดแชร์เนาะครับเนาะผู้ใดยังบ่กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้นำเด้อครับเด้อเดี๋ยวแอดมินบุญธรรมนำโชคจะตามหาตัวเลขโชคลาภไปฝากท่านผู้ชมคือเก่าแล้วครับครับท่านผู้ชมไปติด้ตามรับชมรับฟังนำกันเนาะครับเนาะ
โอ งวดที่แล้วเนาะ
ใส่กอเซียนเรียกวิ่งเขา
เขาทั้งจับคู่ครับ
เขาทั้งจับคู
อืม
สถิติสถิติเก่า
มันเก่านี่เขาบอกว่าบ่หลุด
ครับ ครับ
วงกี้เนี่ยเขาจับสลับ ปกติมันอยู่ข้างล่างในสุดเนี่ย เขาได้จับสลับมันผัด <laughs> ออกตัวกลับถ้าถ้าสูตรนี้มาอยู่ข้างล่างมันออกตรงๆเลยเมื่อกี้
ครับ ครับ
ข่อยลองลองจับกลับกับลองเบิ่งว่ามันมันมันสิเป็นหลักสิบบ่ โอ้มันสิเป็นหลักเออหลักสิบมันขอยจับสลับเออ
จับสลับพิษเนาะ
นี่สูตรอมตะข่อยอยู่เทิงเนี่ย
ครับ
เขาได้จับสลับมันมันออกเป็นตัวกลับนะ
ก็สั่นในตรงๆหนึ่งเก่าเนาะครับเนาะ
เออแมน งวดเมื่อกี้ข่อยลองเอาไปเป็นละเอาไปเป็นหลักอันนี้มึง
ครับ
มันกลับกันมันก็เข้าตัวนี้ ข้างล่างผมบอกแล้วว่า มันส้นกันมันสิมาตัวหนึ่งจับคูณบ่เข้ามามาแปด
ครับ
มันออกแปดอย่าง แปดห้าห้าแปด
ข้างข้างล่างแปดห้า
เออห้าแปด
โอ้ยห้าแปดห้าแปดครับห้าแปด
เออเนี่ย มันมันส้นกันเขายังบอกว่าอ๋อหวยวันนี้คือเป็นจังซี่ในใจข่อยคิดว่าจับคู่มันต้องบ่เข้ามันต้องเข้าเลขวิ่ง
ครับ ครับ
เนี่ยมันก็ต่ำวิ่งแปด
ผู้วิเคราะห์ก็คิดว่าแปดสองเก้าสองมาเถอะเนาะครับเนาะ
เออ เออ ข้อยก็ให้ไปทางไล่เขาเจ้าก็ให้ไล่เลยให้
<laughs> ครับ ครับ
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามผมให้ไล่
ครับ
ให้ไล่ไป เพราะว่า
ก็แสดง
มันหวยส้นกันนังสิมันจะมันต้องบ่มาคู่กัน มันต้องมันมาตัวเดียว
แสดงว่าคนโชคดีกับสิหลายอยู่เนาะมันเข่าถือว่าเข่าอยู่นะครับเนาะ
อืม มันเข้าอยู่ครับ แต่ก็บ่ถือเขาเจ้าไอ้มือสุดท้ายเขาเจ้าก็โทรมาเอาหลายคนอยู่ให้หลายเจ้าอยู่ แต่ผมก็ให้ไปมันมันบ่ถึง มันบ่ถึงหานะผมให้ไล่
ครับ
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามผมให้ไล่ไป
อืมแปดหนึ่งแปดสองแปดสาม
ครับ
มหอดเก่าหนึ่ง
มัน <laughs> ก็อันนี้ผมผมไม่ค่อยได้สนใจหวยบางหันผมเลยไปว่าถือทาง
ครับ
งวดนี้ผมเริ่มมันนั่นแล้วเพราะงวดนี้ผมไม่ค่อยได้ไปตกปลา
เอา เริ่มจับจุดได้แล้ว
ผมไม่ได้ไปตกปลาผมเลยนั่งเฮ็ด
<laughs> เริ่ม ครับมีสมาธิเต็มที่แล้วครับ
งวดนี้ครับ สูตร สูตรข้างบนข้างบนมันได้แปดได้เก้าได้ศูนย์ สูตรอมตะของผมมันได้ห้าได้หกได้เจ็ดตัวนี้มาหนึ่งถึงสองตัว
ครับ
สูตรเนี่ยบ่หลุด สูตรนี้บ่หลุด งวดนี้เลขวิ่งผมให้บางหันปองมันมามันก็คือเลขเก้า
ครับ
มันมาทางเก้า มันมาเก้านี่สูตรอมตะของผมมันมาเลขเก้าเนี่ย
ครับ
มาเลขเก้างวดนี้คือกันผมให้วิ่งก็คือ ห้ากับเจ็ดเน้นไปที่สองตัวที่แหละ
ทอๆกันบ่ครับ
เลขวิ่งมัน ครับผมมันมันแล้วแต่มาจีมาเมื่อกี้มันมาปองนี่
มาเจ็ดเนาะ
บางเทื่อกับมาซ้ำบางเทื่อกับมาทางนี้สินะมันสิไปลักษณะ มันจะลงมาลักษณะนี้ลักษณะนี้นะหวยหวยซุ่มมันนี่ งวดนี้มันมาไอ้งวดมันหันมาฟังทั้งเจ็ดงวดนี้ผมก็ยังเก่งเจ็ดคือเก่าแหละ
ครับ ยังมั่นใจเจ็ดคือเก่า
ผมให้ ครับผมเจ็ดจังไดก็บ่สิบเจ็ดกับแปดนะครับ เจ็ดกับแปดมันสิมาคู่กันอยู่เมื่อปีแล้วปีนี้ เลขผมมักก็คือให้ซื้อได้ก็คือนี่แหละที่ผมมีสีเขียวไว้
เน้นๆเนาะครับเนาะ
ตัวนี้เน้นมันตัวผมมักก็คือ งวดนี้ผมมักศูนย์ มักศูนย์ก็คือศูนย์เจ็ด
อ๋อ
ศูนย์ห้าอยู่ผมมัก
เอ้าเซียนซะบ่วิ่งศูนย์
ผมผมให้มักศูนย์
มักศูนย์อยู่แต่ว่าได้
แต่หัก แต่หักทางเที่ยวว่ามันเป็นคือเลขเจ็ดกับห้านะ
ครับ อ๋อ ครับครับ
เข้าใจมันคนละสูตรนะ
ครับ
เออแต่สูตรแข็งมันก็คือสูตรตัวนี้ห้าหกเจ็ดนี่สูตรแข็งมัน แต่สูตรนี้มันเป็นตัวรับตัวประจบประกบคู่มันได้ซื้อ
ครับ
มักที่สุดก็คือมีอยู่สามตัว มีมีแปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าครับ
ครับ
ที่มักคือมันคือตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้ครับมัก ในข้างบน ในตัวบน
ครับ
ข้างล่างข้างล่างมันมีอยู่สูตรแรกมันได้แปดเก้าศูนย์สูตรที่สองได้เจ็ดได้แปดได้เก้ามันส้นกันอีกงวดเนี่ย ประกบคู่คือสีบอ มั่นใจเท่าไหร่แต่หักเลขวิ่งต้องมาตัวหนึ่งอยู่นี่
เก้ากับหนึ่งมาอยู่บ่ครับนะ
ผมมักเก้าครับ ข้างล่างเนี่ยนะผมมักเก้า ผมมักก็คือตัวนี้แหละ
ศูนย์เก้านะครับเนาะ
ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าครับเป็นอย่างจังหวัดศูนย์เป็นที่ตั้ง มันมาส้นกับสูตร ตัวนี้ของผมครับ
โอ้สูตรกระชับ
สูตรตัวนี้มันเข่าเลยครับเมื่อกี้ แต่ประกบคู่มันบ่เข่า
ให้ให้เบิ้งนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมแล้ว
นี่ครับ มันเข้าไปที่แปดเพราะว่ามันส้นที่แปด
อ๋อครับครับ
สูตรแรกมันก็ได้แปดเก้าสูตรที่สองได้เจ็ดแปดมันประส้นที่แปด
อืม
มันก็ออกแปดห้าแปด
ครับออกห้าแปด
มันส้นมันมันส้นกันงวดนี้มันส้นกันเลย ประกบคู่นี่ บ่มั่นใจ บ่มั่นใจแต่หัก ในสองตัวนี่มาตัวหนึ่งแน่นอนเพราะว่ามันส้นกัน
โอ้มีมีมีหนึ่งหนึ่งเนาะครับเนาะ
ครับ ประกบคู่นี่ผมบ่มั่นใจ
<laughs> ครับ
แต่หักในสองตัวเนี่ย ศูนย์กับหนึ่งนี่มาตัวหนึ่ง
ต้องมาแน่นอนตัวหนึ่ง
มาแน่นอน
ครับ
มาแน่นอนบัดที่นี่ผมก็เลยมักหนึ่งแต่มันเป็นวันแรงงาน วันแรงงานกับทีมหนึ่งบ่ได้
ครับ
แต่ผมมักศูนย์ผมบ่ได้มักหนึ่งงวดเนี่ย ผมก็เลยเร่งมาที่ติดศูนย์ซะมากกว่า
ครับ คิดว่าศูนย์จะมาศูนย์จะเดิน
ติดศูนย์ครับ สูตรสูตรเมื่อกี้นี่สิมันได้หนึ่งกับศูนย์น่ะมันอยู่ล่างครับส่วนมาก
ครับ
มันเป็นหวยล่างครับ บนก็ออกได้คือกันแต่หากมันมันออกล่างหลายที่สุดตั้งแต่เฮ็ดมา ก็ให้ติดนี่แหละครับติดศูนย์ไว้ครับข้างล่าง
ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้านาะครับเนาะแนวทางรางเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับผม
ที่ต้นเน้นเน้น
ให้ ให้เน้นตัวนี้หลายที่สุดครับนี่เพราะว่ามันมันส้นกัน
เน้นศูนย์เก้าบ่ครับ
เน้นศูนย์เก้าครับมันส้นกันที่
อ๋อเด็กเก่า
เก้ากับแปดมันส้นกันที่เก้ากับแปด
ครับครับ
ให้เน้นไปทางเก้าครับแปดมันมาแต่เมื่อกี้ก็บ่แน่หรอกวะแต่ผมมักศูนย์เก้าเก้าศูนย์ครับไว้ผมไม่ต้องกลับเด้อครับ
ครับ ไม่ต้องกลับแม่นบ่อ๋อกลับกลับบ่
กลับครับ เพราะผมบ่รู้จักหลักครับต้องกลับครับ
<laughs> ต้องกลับไว้เนาะครับเนาะ
ครับผม นี่แหละครับวิ่งเนี่ยให้วิ่งเก้าครับ อีกสูตรหนึ่งมันมีหนึ่งครับผมเลยเอามาเป็นวิ่งทางนำคือเก้ากับหนึ่งครับที่วิ่ง
เก้ากับหนึ่ง
ครับ
เน้นไปทางไหนครับส่วนมา
ผมให้มันอยู่ล่างครับเพราะว่ามันมันเป็นหวยล่างครับ
นักไปทางไหน ครับ
ตัวข้างล่างที่ผมให้เน้นที่สุดก็คือตัวนี้
ครับ
ผมให้ตัวตัวเดียวนี่แหละแต่หากติดศูนย์ไว้ก่อนติดศูนย์ก็มีแค่นี้แหละ ข้างล่างครับ
แสดงว่าเด่นนี่เป็นตกเด็กเก่าเนาะครับเด่นเนาะ
ครับเก้าครับเพราะว่ามันส้นกันสองสูตร
เก้าเด่นครับ
ผมบ่คิดว่ามันสิมานำกันปานใดดอก
เด็กแปดกับส้นกันอยู่แต่ว่ามันมาแล้วก็เลยตัดออกนะครับเนาะ
อืมมันมาแล้ว ครับผมก็ให้ไปที่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าครับ
ครับ มันก็บ่แน่นอนมันอาจจะมาอีกก็ได้
ครับ ลองเบิ่งครับมันส้นกันงวดนี้มั่นใจอยู่
ครับ
มั่นใจอยู่เพราะว่างวดเมื่อกี้ผมก็ถ้าบ่อันนั้นอีหลีผมก็สิอันนั้นอยู่ดอกแต่ผมบ่ค่อยได้ อันนั้นปานใดนะ <laughs> ผมบ่ได้เน้น <laughs> ผมบ่ค่อยได้อยู่บ้านนะ
ค่าทำงานอยู่ <laughs> ค่าเดินอยู่ ครับ
งวดนี้ผมบ่ค่อยได้ออกไปไสผมก็เลยนั่งคำนวณเบิ่ง น่าสิเป็น
งวดนี้เน้นๆอยู่เนาะครับเนอมันใจสูงอยู่บ่ครับงวดนี้
ครับผม มั่นใจครับแต่หากกลับนำเด้อครับเด้อเน้นไปที่แปดเจ็ด ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้าให้กลับนำครับสามตัวเนี่ย
ศูนย์ห้า ครับ
ซุปอื่นผมบ่มั่นใจ แต่ผมมั่นใจอยู่นี่ที่ผมเฮ็ดสีเขียวไว้
ครับก็มีอิหยังครับเก้าเจ็ดบ่ครับตัวหนึง
แต่ซื้อให้กลับนำครับ ครับเก้าเจ็ดครับ
เก้าเจ็ดเนาะครับเนาะเป็นตัวกันเนาะครับเนาะ
ครับ
แต่เน้นๆ
บนคือบนครับล่างคือล่างครับ
ครับ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง
ครับแต่หากกลับนำแค่นั้นเอง
ครับ
ก็มีอยู่แค่นี้แหละครับ หวย
บ่หลายเนาะครับเนาะกับซ้ำเก่า
ครับผม
ท่อเดิมงวดงวดที่แล้วจับคู่ผิด
ครับผม
จับคู่ถูกอยู่แต่เป็นตัวกลับเป็นเก้าหนึ่งว่าเป็นหนึ่งเก้า
<laughs> ผมจับ
แนวทางบนเนาะ
ผมจับมันกลับกันลองเบิ่งนะมันเสียกออกตรงๆหน่อยก็หมายมัน
ครับ <laughs> จะลอง จะลองสลับเปิงผัดออกตรงๆ
เออ มันออกตรง
ครับ
มันก็มาแต่ส่วนมาก งวดเมื่อกี้มันก็มาแต่หลักไหนวะสูตรสูตรนี่มันสิสิมาหลัก หลักหน่วยเหรอ เนี่ย มันออกเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าเนาะ
ครับ
ตัวนี้มันมาหลักหน่วย เนี่ย สูตรอมตะ มันมาแต่หลักหน่วย
มาจับคู่เป็นเก้าหนึ่ง
คือผม ผมก็ลง
ครับ
จับสลับเบิ่งว่าอยู่หลักสิบ
ครับ
มันมาเพี้ยนเลยมันบ่ไปเลยมันมันส้นตัวตัวกลับประเทศ ลองเบิ่งแต่หวยส้นกันจังซี่น่าสิมาครับบ่คิดว่าคิดว่าบ่พลาดหรอก
อืม
แต่หวยมันส้นกันลักษณะเนี่ยมันสิมาตัวหนึ่ง
แต่ว่างวดนี้รู้สึกว่าเซียนสมชายมั่นใจอยู่เนาะครับเนาะ
มั่นใจครับ อันนี้มันเป็นสูตรข้างล่าง
ครับ
สูตรข้างล่างแต่มันเฮ็ดออกมามันส้นกันที่แปดกับเก้า แปดกับเก้านี่สิมาตัวหนึ่ง
ครับ
มาตัวหนึ่งแล้วบัดที่นี่ สูตรนี้สูตรนี้มันก็เป็นสูตรข้างล่างเหมือนทั้งทั้งทั้งสองตัว
ครับ
ออกล่างหลายหลายก็บน
ว่ามันซื้อง่ายแท้เนี่ย
บัดที่นี่ผมเลยให้จับคู่ออกมาคือคือ ศูนย์แปด
ครับ
ศูนย์เก้านะครับเพราะว่าผมมักศูนย์เออผมก็เลยมักศูนย์
ครับเน้นๆ ครับ เน้นๆศูนย์ศูนย์เก้าเนาะครับเนาะเน้นๆคือศูนย์เก้า
ครับผม สอง สองตัวนี้มาตัวหนึ่ง
ครับ
ไอ้ตัวนี้ก็สิมาตัวหนึ่งนี่แหละผมก็เลยมันมาส้นกันที่ศูนย์ตัวนี้นํนะ
ครับ
ผมไม่ให้เร่งมาซุมนี้แค่นั้นเดียว
เน้นๆศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับผม นาสิ
แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าเป็นตัวสำรองเป็นตัวกันเนาะครับเนาะ
งวดนี้มั่นใจว่าสิเขาทั้งบนทั้งล่างครับ
มีความมั่นใจแม่นบ่
คิดว่า แม่นครับ
ครับ
<laughs> งวดนี้มีความมั่นใจว่ามันสิเขาทั้งบนทั้งล่าง งวดถ้าถ้าถ้ามันออก ถ้ามันออกพวกเป็นหลักศูนย์นะ
ครับ
หลักศูนย์ก็สิต่ำอยู่ประมาณศูนย์ห้า
ครับ อันนี้แนวทางบนเด้เนาะครับเนาะ
ศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดครับ ครับแนวทางบนถ้ามันออกศูนย์ห้าถ้ามันออกศูนย์บนนะมันจะต่ำอยู่ประมาณศูนย์ห้ากับศูนย์เจ็ดครับ ถ้ามันออกแนวทางบนเป็นศูนย์นะถ้ามันออกแนวทางล่างนี่แหละถ้ามันเป็นศูนย์ก็สิต่ำศูนย์เก้าครับ
ครับ
งวดนี้ยังได้ศูนย์ก็มากครับ
มั่นใจเลย
มั่นใจศูนย์มากครับ
ครับ เสียดายเนาะงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
<laughs>
วันที่แล้วมันก็จังซั่นแหละครับเบิ่งกันนั่นอยู่
ลองสลับจับสลับโตเบิงครับ
มันก็ ลองสลับเบิ่งลองจับสลับเบิ่งเปลี่ยนหลักมันนะผมก็บ่ฮู้ว่ามันสิมาหลักใดเนาะแต่ละสูตรแต่สถิติของมันมันก็มันก็ยังมาของมันอยู่
ครับ
สูตรแข็งของผมมันก็บ่หลุดมันก็บ่หลุดอีหลี
ที่แน่ๆแนวทางบนเด่นคือหากับเจ็ดเนาะครับเนาะ
อืม ครับปองมันมาหรูที่สุดมันสิลงลักษณะนี้กับลักษณะนี้นะกับมันสิตัวประกบมันแค่นั้นแหละว่ามันสิเข้าบ่เข้าเอง
ครับ
ตัวประกบนี่ เดี๋ยวแต่แต่หากตัวนี้มันหลุดหน่อยที่สุดที่ผมเฮ็ดมาหลายหลายปีแล้ว
ครับ
ตัวนี้หลุดหน่อยที่สุด
แต่ก็เข้ากับทุกงวดอยู่เนาะครับเนาะ
ก็ลองเบิ่งกัน เข้าครับมันมันก็คือมันหลายสูตรเนาะครับแล้วแต่เราสิประกบคู่ถูกบ่เนาะมันก็บ่แม่นว่ามันมันเป็นสูตรเดียวนะข้างบนก็มีสองสูตรจังซี้
ครับ ครับ
ข้างล่างก็มีสองสูตรแถมมาเพิ่มตัวนั้นอีกเป็นสี่สูตรบวกข้างล่างเข้าไปนี่ดามันมาซ้นกันจังซี้มันมันสิเป็นงานยาก
ครับ
คืองวดเมื่อกี้มันซ้นกัน
เอาแพงบ่ดีบ่ครับเด็ก
หื
กระจับมาเลยตัวใดมันส้นกันหลายๆจังซี่ไหม
มันซ้นกันมันบ่มีเลขตัวประกบเด้ครับ
อ๋อครับครับ
คือมันซ้นงวดเนี่ย งวดมันซ้นกันจังซี้เนี่ย มันซ้นก็คือว่ามันมาตัวเดียว
ครับ
ตัวเดียวในนี่ในในหกตัวมันมาแค่ตัวเดียว
อืมครับครับ
ตัวประกบเฮาอ่ะเฮาหาบ่ได้บัดนี้ความหมายมันมันดันมาส้นตัวนี้ใส่กันอีก เนี่ย เนี่ยตัวนี้ก็ดันส้นแปดกับเก้าอีกมันก็เลย
สูตรกระชับ ครับ
<laughs> มันก็เลยไปมันบ่มีตัวประกบคู่ใส่มันนะความหมายของมันน่ะ
ครับ
มันก็เลยบ่มันก็เลยบ่ถือถ้ามันส้นกันจังซี่มันสิเป็นไปยาก
อืม
แต่มันดีอย่างหนึ่งคือเฮาคัดออกมาได้ก็คือว่าถ้ามันส้นที่กันแปดแปดกับแปดจังซี่เก้ากับเก้าศูนย์กับศูนย์จังซี่
ครับ
เฮาก็เล็งแค่ใส่ซุมนี่แหละเฮาก็ไปแค่ไปหาตัวประกบเอา เมื่อกี้ผมไปเอา
อืมเข้าใจแล้ว
แปดหนึ่งแปดสองแปดสามบางทีนะมาประกบมันมันบรรลุไปทั้งห้าแปดแปดห้ามันก็เลยบ่ถือ
ครับ
นี่แหละครับมันเป็นจังซี่ ถ้ามาส้นกันจังซี่คือมั่นใจว่าเลขมันมาแน่นอนน่ะ
ครับอ่ะเบิ่งงวดวันที่สองใหม่ก่อนนะครับ
แต่หาก
วันที่สอง พฤษภาคม นี่ครับ วิ่งเด่นเด่น หากับเจ็ดเนี่ยเท่ากันน้ำหนัก
ครับข้างบนห้ากับเจ็ดเท่ากันเพราะว่าปองมันมาดีครับ
ครับ ครับ
แต่ผมผมมักไปทางเจ็ดครับ ผมมักไปทางเจ็ด
เป็น เสียนสมชายมันก็ให้มาอยู่หกชุดนะครับเอ้ยเก้าชุดนะครับแนวทางบน แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดเก้าห้าเก้าหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดแต่เน้นๆคือแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดและศูนย์ห้านะครับเนาะ
ครับ
เน้น ศูนย์ห้าศูนย์เจ็ดและแปดเจ็ดนะครับ ส่วนแนวทางล่าง วิ่งนักตัวใดครับนักเก่าบ่ครับเนี่ย
นักเก้าครับ
นักไปทางเก่าเด้อครับเดินเด็กวิ่งนะครับแนวทางล่างนะครับ เซียนก็จับคู่ให้แปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดและศูนย์เก้านะครับสำหรับตัวนี้ก็มี หลักศูนย์นะครับเนาะเป็นเป็นตัวหลักนะครับเนาะศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก้า
ครับ หวยผมเนี่ยถ้ามันได้หลุด หลุดไปประมาณจักงวดหนึ่งสองงวดหรือสามงวดเนี่ยมันก็จะเข้ามานำกันคือว่าสองงวดสามงวดต่อกันมาคือกัน
ครับ ครับ
หวยผมที่ผมเฮ็ดมานะ
ครับ
ตามที่ผมเบิ่งมันนะถ้ามันหลุดไปงวดหนึ่งสองงวดจังซี่ ประเทศมันก็จะกลับมาเข้านี่งวดนี้มันกลับมาเข้าแล้ว
ครับ
มันก็จะเข้าต่อกันอีกประมาณงวดสองงวดสามงวดจังซี่มันก็สิหลุดไปใหม่มันก็จะกลับมาใหม่อีกคือเก่า
ครับ ครับ
มันจะเป็นจังซี่ครับแต่หากเลขวิ่งมันยังอยู่คือเก่าแต่เลขประกบคู่มันน่ะบ่เข้ากันแค่นั้นเอง
จับพอถึกเนาะครับเนาะ
แม่นครับ มันคือว่ามันหลายสูตรมาบวกกันแล้วแต่มันสิเข้ามา
ครับ
มานำกันบ่เราก็บ่รู้
ครับ
ให้แค่เป็นแนวทางครับ
แนวทางผู้ใดมากระจัดเนาะครับเนาะ
แนวทางเบิ่ง มากระจัดคัดกระพานครับ
ครับ ก็จะตามของเซียนสมชายให้ตลอดนะเพราะว่าเลขก็บ่หลายชุด
ครับ
เลขมันก็มีเขามีหลุดเมื่อกี้ผู้ใดซื้อเป็นกับเขาครับ
ยัง
<laughs> เก้าหนึ่งกลับมากันหนึ่งเก้า
ยังมีเลขไอ้โค้งสุดท้ายอยู่เด้อครับ เมื่อกี้น้องสาวเขาได้มาจากกรุงเทพเขาได้มาเก้าหนึ่งสาม
อ๋อครับ ครับ เก้าหนึ่งสาม
เก้าหนึ่งสามตัด
เพิ่น
สามหาง
เป็นสูตรหวยคำนวณคือกันนี่บ่ครับ
เขา บอกว่าเขาได้มาแต่ไสบ่รู้เขาถือมาแต่ปีใหม่แล้ว
อ๋อ อ๋อน้องสาวที่เพิ่นเดินทางมาหาลูกเพิ่นเนี่ย
เออมาหาลูกเพิ่นเมื่อกี้เมื่อกี้เพิ่นก็เขาบอกว่าเน้นไปเลยจัดหนักไปเลยว่าซั่นว่าผู้น้องสาวก็บ่กล้าเน้นหลายกับตัวละห้าสิบบาท
ครับ ครับผมก็ถามเดี๋ยวผมเจอเพิ่นเพิ่นอยู่ผมบ่ได้เลขบ่กรุงไทยกรุงเทพบ่บ่เพิ่นว่า <laughs> เพิ่นบ่
แต่ เออ เขาได้นาทีสุดท้าย
อ๋อเพิ่นเลย
หวยหวยหวยเขาได้มาน่ะเขาสิได้มือสุดท้ายมือหวยออกมือมือที่เขาซื้อนั่นแหละ
ครับ ครับ ครับวันที่สมมติว่าเป็นวันที่หนึ่งวันที่สิบหกบ่ครับ
ครับผม เขาจะได้มือนั้น
อ่า สมมติว่าเดือนหน้าก็เป็นวันที่สองสิบ่ครับเสาร์ของวันที่สองสิบ่ครับ
แม่นครับเขาเขาจะได้มือสุดท้ายแต่หากเจ้าของที่เขาให้มาน่ะเขาถือแต่ปีใหม่มาแล้ว
อ๋อ อ๋อแสดงว่าถึงมาหลายงวดแล้ว
เขาบอกมางวดเมื่อกี้เนี่ยที่ผู้เจ้าของเขาบอกมาเขาถือห้าร้อย
ครับ
ห้าร้อยเงิน
เอาสมมติว่าอยากตามตัวเลขเขาจะมาตามยังไงเพิ่นจะโทรมาบอก
ผมบอกน้องสาวโทรมาบอกอยู่
ตอนเช้าเลยบ่ครับ
ก็บ่รู้ว่าที่ช่วงใดเขาแล้วแต่เขาได้มา
ขอเพิ่นวันที่สามสิบเอ็ดถึงสิบ่ได้บ่ครับ
บ่ได้ครับเขาหวยหวยเขาให้ว่ามือมือหวยออก
อ๋อวันที่สองไปเลยสมมติว่าเดือนหน้าเป็นวันที่สอง
น่าจะเป็นมือนั้นเพราะผมนั่งอยู่นี่เขาก็ไล่มาบอกกัน
ครับ
น้องสาวผมก็อยู่นี่เนาะเขาไล่มาบอกกันว่าให้ซื้อเก้าหนึ่งสามว่าซั่นตัดเหรียญนำว่าซั่นแค่จักหางเองสามหางสี่หาง
อืม ครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวสิมาตาม
ครับผม
เด้อสมชายเด้อเดี๋ยวผมจะมาตามตอนเสาร์วันวันที่สองจะลงให้เพิ่นเบิ่งนำนะเพื่อเป็นตัวเลขโชคลาภเนาะ
มื้อนั้นนั่งรุ่นหวยอยู่กับน้องกับอันเมียเนาะนั่งรุ่นอยู่บัดที่นี่หวยออกหวยมันมา
ครับ
มันมีแต่เก้ากับแปดเนาะมาหลาย
ครับ
เก้ากับแปดมาหลายผมเลยบอกว่าโอ้ยมันต่ำแล้วไอ้เจ็ดหนึ่งบ่เจ็ดหนึ่งกับเก้าหนึ่งน่ะผมว่าต่ำแล้วต่ำต่ำหวยแล้ว
<laughs> แม่นแล้วติ ครับ แม่นอีหลีเนาะครับเนาะ
น้องสาวเลยบอกว่าเอ้าหวยมันมีเก้าหนึ่งนำบ่ว่าซั่นมีว่าซั่นเอ้าคือบ่บอกกูว่าซั่นนะ
<laughs>
ผมก็บ่ได้ค่อยสนใจหวยนะเมื่อกี้ผมก็เลยบอกอันนั้น
เพิ่น เพิ่นก็ได้มาคือกันบ่ครับ
มันก็ได้มามันมาส้นกันพอดีซั่นกูใส่หลายก็หันนะ
อ๋อ
น้องสาวเลยว่ากูใส่หลายก็หัน
ก็สั่นเน้นแล้วแม่นบ่ถามมันตรงกับเลขสูตร
แม่นครับ ก็ลองเบิ่งครับ แต่หวยหวยหวยทางน้องสาวอยู่น่ะมัน
ครับครับ ครับ
อยากคิวอยู่เพราะว่าผมเคยอยู่หั่น
เพิ่นอยากแม่นอยู่แต่เพิ่นให้เวลาสั้นโพดเนาะย้าน
แม่นครับมัน
บ่ทันลงจังซี้แหม
แม่นน่าสิเป็นจั่งซั้นแหละเพราะว่า
อืม
มื้อนั้นได้มาบ่แม่นสิบโมง
น่าจะให้เวลาจักหนึ่งวันจังซี้แหม
บ่ได้ครับ มันเป็นหวยหวยเขาให้มื้อ <laughs> ผมก็บ่รู้คือกัน
<laughs> หวยรับเฉพาะบ่เนี่ย เอาเซียนขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อครับครับขอบคุณหลายๆเอ้าเนี่ยลืมเบอร์โทรแล้วเอาเบอร์โทรมาแหน่
ครับผมครับครับ เออไล่ไล่แอดใหม่แล้วครับโทรศัพท์ผมมีปัญหาเมื่อกี้นี่
บอกเออบอกคนนี้
เพราะว่าไอ้ ผมเฮ็ดไล่ก็ขึ้นมาใหม่เฮ็ดเบอร์เฮ็ดเบอร์นี้แหละครับ
ครับ ครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นแนวทาง
เบอร์เดิมแม่นบ่
บอครับเมื่อกี้มันเป็นอีกคนละคนละเบอร์
เลขสูตรหวยในคำนวณของเซียนสมชายเนาะครับเนาะ
อันนี้ใส่ได้บ่เบอร์นี่
เซียนสมชายเป็นให้ประจำงวดวันที่สอง
เบอร์นี้ครับ add ไลน์มาเบอร์นี้ครับ
อ๋อ
ผู้ใหญ่ใจดีก็ add กลับมาได้แล้วครับเบอร์เห็นไลน์มันมี
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ
เอ่อผู้
ปัญหาครับ
ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของเซียนสมชายก็ไว้เป็นแนวทางเด้อครับ
ผู้ใหญ่ใจดีก็ช่วย add ไลน์มาหาเซียนสมชายหน่อยนะครับ
ไลน์มันมีปัญหาครับผม
เด้อเพื่อนเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะ
ลูกเรียนโทรศัพท์ไลน์
ครับ
ในงวดวันที่สอง
หายหมดเลย
โอ้คิดฮอดผู้ใหญ่ใจดีอยู่เพิ่นต้องมาเศร้าให้ไว้แท้ฮะ
พฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ แอดมินก็เสนอตัวเลขก็เป็นเพียงแนวทางเด้อครับ
เพิ่นให้ซื้อตัวเมื่อกี้
แหน่เสียดาย
เด้อ
เลขวิ่ง
การลงทุนก็มีความเสี่ยงร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะครับเนาะ
เลขวิ่งเข่าครับ เพิ่นให้เจ็ด
งวดนี้เพิ่นให้มาบ่
ก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆเด้อ
ก็ไล่มันหายไปแล้ว
อ๋อไลน์หายไป
ครับเด้อ ครับท่านผู้ชม
ครับผม
แอดมิน
ให้ผู้ใหญ่ใจดี
เมื่อกี้เพิ่นให้
บุญธรรมนำโชคก็
ติดต่อมาใหม่ในเด้อ
วิ่ง
ขออวยพร
เพิ่น
ครับเด้อ
ให้ท่านผู้ชมนะครับ
ให้วิ่งเจ็ด
ที่เข้ามารับชมคลิป
กับแปดบ่
ครับ
นี้ประสบแต่ความสุขความเจริญ
เขาอยู่เขาเขาเลขวิ่งเพิ่นอยู่
โชคดีตลอดปีและตลอดไป
เมื่อกี้เพิ่นให้มาอยู่ ผมก็ส่งให้ทางไลน์
ขอให้โชคโชคมันๆกันทุกคนเด้อครับเด้อ
หลายคนอยู่เมื่อกี้เลข
ครับ
สวัสดีครับ
วิ่งเพิ่น
อันนี้เป็นเบอร์โทรของเซียนสมชายเด้อครับ เด้อ ผู้อยากผู้ใดอยากได้เด็กเด็ดๆก็โทรมาหาได้เด้อครับ เด้อ นี่แหละตาม ศูนย์หกสามหกเจ็ดศูนย์แปดเจ็ดเจ็ดศูนย์นะครับ ขอบคุณในหลายเซียนครับ
ครับผมครับ
ครับ ขอบคุณครับ